ไงพวก
ว่าไงดาวพุธ
เอาดูเราสิทั้งแก๊งอยู่กันครบเลย ระบบสุริยะกลับเป็นปกติแล้ว
ใช่
เดี๋ยวแล้วหนุ่มนักบินไปไหนอะ
เขาคงจะกลับบ้านมั้ง
ก็หวังว่างั้นเขาต้องพักผ่อนบ้างแล้วล่ะ ไม่กี่เดือนก่อนหน้า
ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเครื่องพิมพ์3มิติทำกาแฟน้ำแร่ได้ด้วย
คุณกำลังใช้อุปกรณ์ที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกหนุ่มนักบินแน่นอนมันสร้างกาแฟได้
คาปูชิโน่กับวานิลาแล้วนี่เธอ
พวกเรารู้อยู่แล้ว
เดี๋ยวนั่นใช่ นายขึ้นมาได้ไง นายเข้ามาในยานได้ไงเนี่ยไม่นั้นนายต้องมีน้ำฉันจะเรียกนายว่าไงดี ชื่อซีโบดีไหมมาจากสิ่งมีชีวิตที่มีซิลิคอนเป็นพื้นฐาน จากนี้ไปนายเป็นเพื่อนรักของฉัน <laughs> เยี่ยมใครก็ได้ช่วยด้วย
ในมือคุณนั่นอะไร
นี่คอมพิวเตอร์นี่คือซีโบเพื่อนสีใหม่ของฉัน
อันตรายอันตรายอันตราย เตรียมเปิดใช้ระบบป้องกันดาวเคราะห์
อะไรนะ คอมพิวเตอร์นี่แกทำอะไรว้าว โอ้ย เกิดอะไรขึ้น
หนุ่มนะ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 บิบิ
คอมพิวเตอร์ นี่แกทำอะไร
ระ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 บบบบบบปะป้องกัน ดาวเคราะห์
ระบบป้องกันดาวเคราะห์เหรอ คืออะไร ฮะ ไงซีโบดีจังที่แกไม่เป็นไร แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมเจ้าคอมพิวเตอร์ถึงได้คลั่งพอเห็นนาย เราตกมาที่ไหนเนี่ย โอเคไหนดูซิคอมพิวเตอร์ต้องการบอกอะไร ดูซิระบบป้องกันดาวเคราะห์ระบบป้องกันดาวอาฮ่าอยู่นี่ไง ระบบป้องกันดาวเคราะห์ใช้เพื่อยับยั้งการปนเปื้อนเบื้องหน้าและการปนเปื้อนย้อนหลัง คืออะไร เนอะบางทีฉันควรจะอ่านต่อการปนเปื้อนเบื้องหน้าก็คือเมื่อชีวิตจากโลกไปอยู่ในสถานที่ต่างดาวส่วนการปนเปื้อนย้อนหลังคือเมื่อชีวิตต่างดาวถูกพาไปที่โลกฉันว่าพอคอมพิวเตอร์เห็นแกอยู่ในยานระบบป้องกันบางอย่างก็เลยทำงานเพื่อปกป้องยานและตัวฉันจากการปนเปื้อน แต่แล้วยานก็คลั่งและตกลงมาบนดาว ที่ไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยข่าวด่วนละ Solar Ball Store กลับมาแล้ว รอบนี้มีตุ๊กตาใหม่ด้วย ตอนนี้เรามีโลกดาวศุกร์และตุ๊กตาหนุ่มนักบิน แต่ว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะ เพราะอย่างนั้นอย่าลืม pre-order เลยตอนนี้ก่อนที่ของจะหมด
เดี๋ยวมีตุ๊กตาฉันด้วยเหรอ นั่นมันแปลกๆนะ
นายก็แปลกอยู่แล้ว
แล้วทำไมไม่มีตุ๊กตาของนายล่ะ
เพราะว่าตัวฉันมันร้อนแรงเกินไปยังไงล่ะคู่หู
ยังไงก็ตามไปดูหน้าร้านก่อนที่ตุ๊กตาจะหมดล่ะหรือไปดูสินค้าอื่นๆเช่นเสื้อยืดเสื้อกันหนาวจิ๊กซอว์อะไรก็ตามแต่และอีกอย่างกลับเข้าวิดีโอได้ส่วนหนึ่งของระบบป้องกันดาวเคราะห์คือชีวิตจากต่างดาวต้องถูกจัดเก็บใครก็ตามที่ได้จับต้องจะต้องถูกกักตัวอุปกรณ์ต้องฆ่าเชื้อผู้พบเจอต้องรายงานกลับโลกและเหนือสิ่งอื่นใดเป้าหมายทั้งหมดของภารกิจอาจเปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นอะไร ฉันว่าคำตอบต้องอยู่ตรงไหนสักที่ในนี้เว้ย นั่นอะไร โอ้โอ้นั่นมันตัวอะไรเนี่ย เอเลี่ยนใช่ฉันอยู่บนดาวเคราะห์ที่มีแต่เอเลี่ยนแล้วทำไมหัวหน้าไม่รับสายเนี่ยรถซาสัญญาณไกลมากนี่ฉันห่างจากโลกขนาดไหนเนี่ย
โอเคนี่เวลาของนายทำให้ท่านรัศาภูมิใจ อยากให้หนุ่มนักบินได้มาอยู่เห็นฉันกลายเป็นคนดังจังทำไมเขาไม่ตอบแชทฉันเลย แล้วใครมันโทรหาฉันตอนนี้เนี่ย บาย อะฮัม ถึงไหนนะ
ตอนนี้ฉันไม่เหลือสัญญาณแล้วฉันซวยเช็ดแล้ว โอ้นายพาฉันเจอปัญหาเยอะมากเลยซีโบไม่รู้ว่าครั้งนี้ฉันจะออกไปยังไง นายพูดถูกซีโบถ้าฉันต้องตายฉันขอตายอย่างนักสู้ฉันสู้กับเจ้า เอเลี่ยนนั่นได้ฉันเผชิญหน้าดาวเคราะห์มาแล้วนะ ขอบใจเจ้าเพื่อนรัก และฉันเสียสติอย่างเป็นทางการแล้ว คอมพิวเตอร์บอกฉันได้ไหมว่าสภาพข้างนอกเป็นยังไง โอ้จริงสิคอมพิวเตอร์เจ๊งแล้วดูเหมือนฉันต้องเสี่ยงดูเยอะ อะไรเนี่ยมีเอเลี่ยนอีกเหรอ นั่นตัวอะไรเนี่ย ดูซิว่าความดันเท่าไหร่ มากกว่า 15,000 PSI นี่ฉันอยู่ไหนกันเนี่ยโอ้เวรเอ้ย แล้วฉันจะซ่อมยานยังไงถ้าต้องสู้กับพวกนี้ ออกไปนะไอตัวน่ารังเกียจ รอสซาน่าจะให้ lightsaber ฉันหรือของที่ช่วยฉันทำภารกิจนี่ไม่ใช่เรื่องที่ฉันยอมเซ็นสัญญามาทำช่างมันฉันต้องขึ้นไปที่พื้นผิวแล้วเร่งเครื่องเต็มกำลัง ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวนะนี่มัน นี่ใช่ที่ที่ฉันคิดหรือเปล่า งั้นที่ผ่านมาดาวเอเลี่ยนก็คือ โลกเหรอ พระเจ้าข้างล่างมหาสมุทรยุ่งเหยิงสุดๆเดี๋ยว ยานฉัน
ขอต้อนรับสู่ Planet Ball Store เรามีเสื้อยืด โปสเตอร์ หรือแม้กระทั่งแก้วน้ำแบบสั่งทำให้เป็นดีไซน์ของ Solar Ball
<laughs> นี่มันเจ๋งมาก เฮ้แล้วเราส่งไปไหนบ้างล่ะ
มีใครพูดเรื่องการขนส่งหรือเปล่า
เฮ้ยร้านค้า
ว่าไง
อู้นั่นไซส์อะไรนะฉันอยากได้ extra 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 extra
โอเคเราช่วยทำเรื่องขนส่งของให้ลงไปที่โลกได้ไหม
ได้เลยหนุ่มนักบิน ตอนนี้เราขนส่งได้ทั่วจักรวาล ตราบใดที่คุณยังอยู่บนโลกอะนะ ไปรับสินค้า solarballs ของคุณเลย แล้วคุณจะโดดเด่นไม่เหมือนใครบนโลก
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร